สวยวันนี้มาพบกับช่องของ The Spy Official กันนะคะ วันนี้สไปจะมาสอนการแต่งหน้าในลุคนี้เลยค่ะทุกคนสวยปะ คือได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยค่ะทุกคนอย่างเช่นช่วงนี้มันเป็นเทศกาลเป็นไม่ไม่ใช่เทศกาล <laughs> ช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดนะคะทุกคนค่ะเราไม่สามารถออกไปไหนได้อย่างเช่นเราแบบเปิดกล้องคุยกับผู้ชายอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเราสามารถแต่งหน้าลุคนี้ได้ลุคนี้จะเป็นการแต่งหน้าสามารถออกงานได้หรือว่าอยู่บ้านนะคะทุกคนค่ะไม่ได้แต่งยากอะไรมากมายเนาะทุกคนเนาะตัวนี้นะคะที่สไปจะมาสอนเพื่อให้แบบสอนเทคนิคบางคนเนี่ยค่ะยังไงแต่งหน้าไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยทุกคนสามารถแต่งแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะไปรับชมกันเลยค่ะ
ตัวแรกเลยนะคะทุกคนค่ะที่เราจะมาใช้นะคะจะเป็นตัวเซรั่มนะคะเป็นเซรั่ม boost สิวนะคะทุกคนค่ะทุกคนเห็นไหมเอ่ยนะตัวนี้นะคะจะช่วยในลดรอยสิวนะคะและลดสิวหน้าใสคูณเจ็ดนะคะทุกคนค่ะตัวนี้ไม่มีสเตียรอยด์นะคะทุกคนและดูแลผิวดูแลสิวเป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคนค่ะตัวนี้นะคะไม่มีแอลกอฮอล์และตัวที่สองนะคะที่สไปจะใช้ในวันนี้เนาะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนค่ะจะเป็นซิทูซีนะคะเบอร์หนึ่งศูนย์สามเนาะตัวนี้สไปจะมาลงตรงแก้มแล้วก็ตรงปากนะคะทุกคนค่ะพอเราลงแก้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะจะเป็นแบบออกชมพูแดงๆเนาะดูแก้มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนตัวต่อมาเลยที่สไปจะใช้จะเป็นซิทูซีนะคะเบอร์ศูนย์สองนะคะจะเป็นที่ทาตาเนาะตัวนี้นะคะสไปจะมาลงทั่วเปลือกตาเลยนะคะในเมื่อเราลงสีตาเรียบร้อยแล้วนะคะแนะนำเนาะอย่างเช่นตัวนี้ก็คือเวลาเราลงสีตาสีนี้แล้วอะมันจะยังไม่เข้ากันมันจะยังไม่ balance กันเนาะกับตัวแก้มนะคะแก้มเราเนี่ยจะออกสีชมพูถูกไหมคะทุกคนค่ะแต่ตาเราจะมาสีทองสีน้ำตาลมันไม่ได้นะคะทุกคนค่ะมันไม่ใช่เลยมันจะดูแปลกและดูตลกนะคะทุกคนค่ะขายขำค่ะทุกคนค่ะตัวนี้นะคะที่เราจะมาใช้นะคะในการพับนะคะเปลือกตาเราลงไปอีกเนาะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะจะเป็นตัว โอ บี โอ นะคะ Galaxy เนาะจะเป็นตัวเดียวกันกับอันนี้เลยที่สไปถือกระจกอยู่เนี่ยก็คือตัวนี้คือสไปใช้จริงนะคะทุกคนค่ะแล้วมันก็พังแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนนะคะตัวนี้นะคะที่สไปจะมาใช้นะคะจะเป็นสีนี้เลยสองสีนี้นะคะทุกคนค่ะเพื่อให้มันเข้ากับสีแก้มนะคะสีตาสีแดงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะสีก็จะ balance กันมากขึ้นนะคะแต่ว่าสีมันอาจจะเข้มไปเนาะทุกคนเนาะทุกคนอาจจะยังไม่ชอบเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นผู้หญิงเราไม่อยากแต่งเข้มไม่อยากให้ดูไม่อยากให้ผู้ชายดูว่าเฮ้ยมันแบบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเราก็สามารถตบด้วยแป้งพับได้เพราะสไปไม่ลงแป้งพับเนาะทุกคนตัวนี้เราลงแป้งพับลงไปแล้วมันจะดู balance และกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนค่ะแต่เรายังไม่ถึงขั้นตอนนั้นเนาะขั้นตอนต่อมาเลยนะคะที่สไปจะใช้จะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนค่ะจะเป็นตัวปัดขนคิ้วเนาะตัวนี้นะคะสไปจะไม่เขียนคิ้วนะคะวันนี้สไปจะไม่เขียนคิ้วเพราะสไปเป็นคนที่ไม่ชอบเขียนคิ้วเลยถ้าเขียนคิ้วปุ๊บนะคะสิวสไปจะขึ้นตรงคิ้วทันทีนะคะสไปเลยไม่ชอบเขียนคิ้วเนาะสไปเลยจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนค่ะจะเป็นซิทูซีนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งนะทุกคนค่ะคือซิทูซีเนี่ยเขาทำออกมาหลายอย่างทุกคนสามารถไปลองหาซื้อกันได้นะคะในเซเว่นพอเราลงขนคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะเราจะมาเซ็ตแป้งนะคะนะคะทุกคนค่ะแป้งนะคะทุกคนค่ะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะทุกคนค่ะนะสไปจะใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะทุกคนค่ะแล้วแต่คนเนาะบางคนใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งบางคนใช้เบอร์ศูนย์สามบางคนเนี่ยอยู่ที่แบบผิวสีแทนเนี้ยไปใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งลอยนะคะทุกคนค่ะเราต้องเลือกสีผิวให้ถูกกับสีเราด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะสไปจะมาเซ็ตแป้งนะคะบางคนอาจจะใช้แบบเป็นแป้งหรือว่าจะใช้เป็นพับก็ได้นะคะทุกคนค่ะแต่วันนี้สไปเลือกใช้เป็นพับเพราะว่าสไปจะมีปัญหาในเรื่องรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ลงกันเลยค่ะทุกคน พอเราเซ็ตแป้งหรือทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งสำคัญเลยคือการลงลิปนะคะทุกคนค่ะถ้าสีปากเราไม่มีสีขึ้นมาทุกคนจะดูแบบเหมือนเหมือนผีอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะทุกคนใครจะใช้เป็นลิปมันลิปสีชมพูหรือลิปสีแดงก็ได้นะคะแต่สไปจะมาใช้เป็นตัวเดิมเลยที่สไปลงสีแก้มนะคะทุกคนค่ะสีแก้มที่สไปลงนะคะจะเป็นซิทูซีเบอร์หนึ่งศูนย์สามนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ลงไปเลยค่ะพอเราทาลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะหน้าเราก็จะดูมีอะไรมากขึ้นเราจะไม่ดูเหมือนศพนะคะทุกคนค่ะเห็นไหมตอนต้นคลิปนะคะตอนต้นคลิปที่สไปได้เปิดกล้องออกมาเนาะทุกคนหน้าเหมือนศพมากนะทุกคนค่ะนะต่อมาเลยนะคะสไปจะใช้เป็นตัวปัดขนตาเป็นของซิทูซีอีกเราปัดขนตาแล้วนะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็ไปดูลุคนี้กันเลย
대체 왜 저런 옷을 좋아한담? 기분을 알 수 없는 저 표정은 뭐람? 내가 달라진 건 아마 스트레스 때문인가? 걱정 여자도 참 Yellow C A R D.
ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนค่ะจะมีคลิปแต่งหน้าขายของหรือคลิปแต่งหน้าตามแบบสาวเกาหลีหรืออะไรต่างๆนานานะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สไปด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย